ดูนะคะเช้านี้ เกิดอะไรขึ้นกับ เนี่ยค่ะรอย รอยแบบ คืออะไร ตัวอะไรเนี้ยเข้ามาทำร้ายต้นดูเขาทำไอ้เราก็นึกว่าลมแรงเมื่อคืนแต่ไม่ใช่โอ้น่าเกลียดมากเลย เขาคือตัวอะไร แรคคูนหรือว่าอะไรมาตอนกลางคืนดูสิ คือต้นพวกนี้คือเพิ่งจะเอาออกมา เพราะว่ามันยังไม่ติดลบ ถ้าติดลบก็คือน้ำแข็งก็ต้องเอาเข้าข้างใน ส่วนต้นอื่นเอาเข้าข้างในหมดแล้วนะคะดีนะไม่ ดีนะไม่กัด ดีนะไม่กัดใบแค่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหมูกรอบออกมาได้ ลืมปิดประตู ตายละ หมูกรอบ ตายละ ตายละ